รีวิวจัง by ต้อมคลิปนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่สุดน่ารักบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นในเชียงใหม่เจ้า นั่นคือเนโกะเอม่อนคาเฟ่ที่นี่มีมุมถ่ายรูปสวยๆมากมายในสไตล์ญี่ปุ่นให้ทุกคนได้มาเช็คอินกันค่ะสำหรับทางเข้าเราเดินผ่านซุ้มประตูโทริอิท่ามกลางบรรยากาศป่าไผ่สีเขียว ให้ feel เหมือนเราอยู่ที่ป่าไผ่เกียวโตเลยค่ะ และที่นี่ยังมีบ้านญี่ปุ่นน่ารักน่ารักให้เราได้ถ่ายรูปกันด้วย เมื่อเราเดินผ่านตัวคาเฟ่และร้านอาหารเข้ามาด้านใน ด้านหลังเราจะพบกับบรรยากาศสวนสวยสไตล์ญี่ปุ่น ที่ทางร้านตกแต่งได้แบบลงตัว มีมุมถ่ายรูปมากมาย ทั้งน้ำตก ลำธาร ที่นี่ยังมีปลาคาร์ฟแหวกว่ายไปมา พร้อมมุมสะพานแดงที่ยืนชมวิวต้นไม้ในสวนได้อย่างเพลิดเพลิน นอกจากการชมวิวแล้ว ยังได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ฟังเสียงนกร้อง เสียงน้ำไหล ก่อนจะไปสั่งอาหารและเครื่องดื่ม เรามาเดินชมสวนสไตล์ญี่ปุ่น ถ่ายรูปชิลๆ พักมองสีเขียวสบายสายตา มันก็ช่วยฮีลใจได้ดีทีเดียวค่ะ ยิ่งมุมถ่ายรูปกับสะพานโค้งสีแดงที่ตกแต่งด้วยโคมญี่ปุ่นหลากสีสัน มีต้นหลิวห้อยระย้าพลิ้วไปมา มุมนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะมุมนี้ให้ความรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังเดินชมงานเทศกาลญี่ปุ่น ที่จัดขึ้นอยู่ในสวนสวยๆสไตล์ญี่ปุ่นเลยค่ะ ส่วนด้านในคาเฟ่และร้านอาหารนั้น ก็จัดเต็มทั้งเมนูคาวหวานที่น่าทานมากมาย เช่น เมนูโรลแซลมอนราดซอสเผ็ด รสชาติลงตัว หรือจะเป็นเมนูโมริเซตบี เป็นซาซิมิจัดเซตมาได้อย่างน่าทานแบบสุดๆ ต่อมาจะเป็นหมึกทอดกรอบคาราเกะที่กรอบนอกด้านในฉ่ำรสชาติหมึกแบบเต็มคำ ส่วนเมนูเกี๊ยวนิ่มก็รสชาติหอมนุ่มอร่อย และตบท้ายของหวานด้วยเมนูดังโงะบัวลอย ที่มีการฟิวชั่นระหว่างบัวลอยแบบไทยๆ ปั้นเป็นลูกใหญ่ๆ แต่นำมาเสียบไม้ให้กลายเป็นขนมดังโงะแบบญี่ปุ่นค่ะ หากทุกคนกำลังวางแผนเที่ยวเชียงใหม่ แนะนำให้มาที่เนโกะเอม่อนเลยนะคะ อาหารอร่อยได้รูปสวยๆ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ